ก็เมื่อวานนี้นะครับเป็นนัดที่ 2 ของ
ค่ะ
ฟุตบอลประเพณีนะจตุรมิตรสามัคคีก็ได้หนึ่งทีมที่เข้ารอบชิงชนะเลิศเรียบร้อยแล้วคือสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับสวนกุหลาบเตะคู่แรกเมื่อวานนี้ก็เอาชนะอัสสัมชัญ 2-1 นะครับก็ เล่นดีเมื่อวานพี่ก็ดูทั้งสองคู่แหละ
หมายถึงใครเล่นดีสวนกุหลาบเล่นดีหรืออัสสัมชัญเล่นดี
สวนกุหลาบเล่นดีอัสสัมชัญ2เกมที่ผ่านมาเล่นไม่ค่อยดีปกติอัสสัมชัญจะเล่นเป็นทีมที่เล่นดี แต่ว่าอัสสัมชัญเนี่ยหลังจากที่ได้แชมป์เดี่ยวเมื่อ2สมัยที่แล้วอ่ะ เขาก็ตกรอบแรก2ครั้งเลยนี่ก็ตกรอบแรกแล้วนะคือแพ้เกมนี้ตกรอบแรกเลยเพราะว่านัดแรกอัสสัมชัญก็แพ้มา ได้2ประตูจากพีรธัชแพรพันธ์นะครับซึ่งก็เป็นลูกชายของมนตรีแพรพันธ์นะอดีตนักเตะทีมชาติไทยนะเจ้าพีนะครับยิงนาที60กับ69ชนะไป
อืม
2-0 เล่นดีสวนกุหลาบเล่นดีเลยส่วนคู่ที่2เนี่ย เทพศิรินทร์เจอกับกรุงเทพคริสเตียนนะครับ ก็มีการปรับพอสมควรนะเทพศิรินทร์นี่ปรับ5ตำแหน่งเลย
อืม
นะครับพักตัวหลักในแดนหน้าอย่างประภาวิทย์ต่ออ่อน ซอฟฟันสันหลนนะครับพักไว้คริสเตียน ก็เปลี่ยนผู้เล่นจากเกมแรกถึง4คนแต่ว่าคริสเตียนน่าจะเปลี่ยนด้วยแท็กติกหรืออะไรเพราะว่าเกมแรกเขาแพ้มาแพ้สวนกุหลาบมา
ค่ะ
ก็เสมอ 0-0 แต่ว่าเป็นเกมที่คริสเตียน เขาลงสนามโดยที่โอเคเสมอยังไม่ตกรอบแต่เสมอ ตกรอบไปครึ่งตัวถ้าแพ้ตกรอบเลย
ครับ
อืม
ถ้าคริสเตียนแพ้เนี่ยเทพกับสวนชิงกันเลย
เพราะว่าเกมแรกแพ้มาถูกไหมล่ะ
อืม
ใช่นี่พี่วังเข้าไปด้วยนะ
อ่า
ถ้าเสมอเนี่ย
เดี๋ยวข้างพี่วังนั่นมันเพื่อนพิชชี่ดิ
คนไหนข้างซ้ายหรือข้างขวาล่ะ
น่ะไอ คนพาดโพกหัวเนี่ย
พวกหัวเหรอ
มันเป็นอดีตนักเตะของโรงเรียน
เหรอ
เออ
แล้วก็แบบเคยแบบเหมือนเคยถามมันด้วยว่าทำไมไม่เล่นอาชีพต่อมันบอกว่าอ๋อตังค์ไม่เยอะตอนยุคสมัยนั้น
ยุคนู้นใช่ไหม
ยุคนู้น เอาบอกก็รู้เลยว่าพิชชี่อายุเท่าไหร่
<laughs> นะเพราะนั้นคริสเตียนเนี่ยเล่นโดยที่ต้องชนะโอ้โหเราคริสเตียนเล่นดีมากนะ
ค่ะ
โหจังหวะจ่อๆลูกนั้นน่าเข้านั่นน่ะเออ
แบบบุก ใช่คือมีโอกาสคือเล่นดีอ่ะเล่นดีเลยแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยทำไม่ได้เทพศิรินเองก็มีโอกาสโดยเฉพาะในครึ่งหลัง จบเกม 0-0 เพราะนั้นสถานการณ์ตอนนี้สวนกุหลาบมี6คะแนนเต็มเข้ารอบแล้วเรียบร้อยเทพศิรินมี4คริสเตียนมี1
ค่ะ เกมนัดสุดท้าย
แล้วสุดท้ายเทพศิรินเจอสวนกุหลาบ
เทพเจอสวน
กรุงเทพคริสเตียนจะเจออัสสัมชัญเป็นคู่แรกวันพุธนี้นะครับ
ครับ อืม
โจทย์เดียวของกรุงเทพคริสเตียนก็คือต้องชนะให้ได้
อืม
อืม
ทีเนี้ยถ้าชนะ 1ลูก
ฮะ
นะฮะก็ต้องลุ้นให้เทพศิรินเนี่ยแพ้มากกว่า1ลูก
เออ
ประมาณนี้นะแต่ว่าถ้าชนะ2ลูกขึ้นไป โจทย์ของคริสเตียนยังง่ายลงไปอีกก็คือลุ้นแค่ว่าให้เทพศิรินแพ้สวนกุหลาบแค่นั้นพอแพ้ลูกเดียวก็ได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นแฟนของกรุงเทพคริสเตียนซึ่งเข้าชิงมา11สมัยติดแล้วเนี่ยจริงๆก็แหมก็
ไม่อยากให้แบบสถิติหลุดไปอย่างนี้ถูกไหม
แต่จริงๆก็พักบ้างก็ได้เพราะว่า
อ๋อไม่ใช่อะไรนะเพราะพี่กุยอะอยู่เทพศิรินทร์พี่กุยเขาย้ายเทพศิรินทร์เข้า
ชิงบ่อยแล้ว ชิงบ่อยแล้ว แต่ว่าจริงๆใครได้เข้าชิงเนี่ยเราก็ยินดีด้วยทั้งหมดนั่นแหละนะ
ค่ะ
เออ
ครับ
แล้วทำไมอัสสัมชัญนะพี่ชี่ชื่ออัสสัมชัญนะ
ก็จุดตรงนี้เป็นแบบนี้แหละบางที จังหวะสัปดาห์นี้อาจจะไม่ใช่สัปดาห์ที่ดีของอัสสัมอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวมีคอมเมนต์มาก็พอพิชชี่เชียร์อัสสัมชัญ
นั่นแหละ
เมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับเป็นศิษย์เก่าอัสสัมชัญนะบอกว่าอย่างเงี้ยนัดสุดท้ายอัสสัมชัญก็ไม่มีความหมายดิตกรอบไปแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีทางเลย
เขาบอกว่าโอ้โหเจอคริสเตียนนะยังศึกแห่งศักดิ์ศรีนะ
ไม่มีทาง
อ่า
แล้วจะดึงคริสเตียนลงมาชิงอันดับ3กันด้วย
ใช่ ใช่
อ๋อ
นะ
ใช่ประมาณนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ยอม
แล้วสวนเขาจะยอมไหม
เห็นคริสเตียนได้ดีเออ
สวนเจอเทพอย่างเงี้ย
คือเทพศิรินทร์เนี่ย พรุ่งนี้ลุ้นได้2คู่เลย
อืม
คือลุ้นได้ตั้งแต่ด่านแรกพี่ก็จะไปตั้งแต่คู่แรกแหละ
อืม
ลุ้นเชียร์อัสสัมเต็มที่เลยถ้าเกิดอัสสัมชัญไม่แพ้เนี่ยจบเลย
อืม อืม
เทพก็จะเข้าชิงแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เออ
แต่ว่าถ้าอัสสัมชัญแพ้ ก็ต้องมาลุ้นเทพศิรินทร์ให้ไม่แพ้สวน
อืม
ขอแค่ไม่แพ้นะจริงๆโจทย์เทพศิรินทร์เนี่ย เรียกว่าเปิดกว้างกว่าคริสเตียนแต่
เออ
แหมอะไรมันก็เป็นไปได้
พี่กุยงั้นวันนี้เราจับมือกันได้พรุ่งนี้เราเชียร์ทีมเดียวกันนะเพราะหนูเชียร์อัสสัมชัญไง
ทำไม พี่ไม่กล้าจับกับพิชชี่แล้วพิชชี่จับพิชชี่เชียร์อัสสัมชัญ2นัดไม่มีแต้มเลยนี่ไม่กล้าจับมือกับ
เราอัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านาน
ไม่เอาละนี่เขาร้องเป็นนะเพลงอัสสัม
เออ
เออ
เนี่ยเพราะเขา
ไม่เขาเรียนอัสสัมเขาร้องเป็นนะไม่ผิด
อัสสัมลำปาง
หนูอ่ะอ๋อหนูก็เรียนอัสสัมหนูเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ไม่ต้องทำหน้าตาตกใจหนูเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์โรงเรียนมันอยู่ติดกัน
เออ เออ เออ
ตรงนั้นมีร้านสุกี้อร่อยฮะ
ไม่อันนั้นเซนหลุย
อ๋อคนอ้าวคนละที่กันเหรอ
โอ้คนละที่กัน
ไม่ใช่คืออัสสัมชัญชายหรือว่า AC เนี่ยมันจะมีฝั่งเซนห
อ๋อนั่น
เออ
ลุยกับฝั่งบางรักฝั่งเซนหลุยจะเป็นประถมฝั่งบางรักจะเป็นฝั่งมัธยม
อ๋อ อ๋อ
อืม
ซึ่งฝั่งบางรักเนี่ยมันอยู่ใกล้มันอยู่ติดกับโรงเรียนหนูที่อยู่อัสสัมชัญคอนแวนต์
ที่กันฝั่ง อ๋อ
ถ้าโรงเรียนเล็กอ่ะอัสสัมชัญคอนแวนต์สีลมที่เป็นประถมอ่ะจะอยู่ตรงข้ามกรุงเทพคริสเตียน
อืม
อืมโอ้เยอะเยอะจัง
เพราะหนูวนๆอยู่แค่นี้แหละเพื่อนๆนะก็เลยรู้จักเด็กกทไง
เออ อืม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 
เออ อ่ะก็ต้องติดตามดูนะนัดสุดท้ายของจตุรมิตร
แต่พี่
ค่ะ
ของรอบแบ่งกลุ่มนะเออ
ไม่กล้าจับ พี่ไม่กล้าจับมือพี่ชี่แหละ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวจตุรมิตรก็เหลือ2วันคือวันพุธนี้นัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
เออ ครับ
แล้วก็วันเสาร์นี้นัดชิงชนะเลิศ
ฮะ
อะไร
<laughs> แหมอันนี้พี่กุยซีเรียสมากนะ
ตอนนี้ นะ
เออ
อยากให้โรงเรียนนั้นได้
ไม่หรอก
ดูเสียงเขาสิดูเสียง
แชมป์ เออ
ไม่ขนาดนั้น
เขาสิเอางี้ตอนอยู่ในสนามหนูขอหน่อยตะโกนยังไงบ้างเอาที่มันออกอากาศได้
ก็ตะโกนเชียร์ก็ร้องเพลงเชียร์เทพศิรินเพลงเชียร์เยอะ
อ่า
โอ้มีเป็น10เพลงอะไรเงี้ย
เอาสักเพลงหนึ่ง
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาจะมีกอง
ทั้งสักท่อนหนึ่ง สักท่อนหนึ่ง
ไม่เอา เดี๋ยวเราไม่อยากเจิมก่อน
แค่ร้องเพลงเชียร์ไม่ได้เรียกว่าเจิมเลย
อันตรายไม่เอาหรอก มีเยอะไม่เอาดีกว่าเสียงพี่ไม่ดีเสียงแหบแล้วพี่ขอเก็บเสียงไว้ไปเชียร์วันพุธนี้
พี่กุยบอกว่าพี่ไม่ได้เก็บเสียงไว้อ่านข่าวนะพี่เก็บเสียงไว้
ชื่ออัสสัมชัญนั้นเด็ดมาชาตินาน
เออ
ยังมีพยานปรากฏรับรองไป
ยังมี อ่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา